เหตุฉะนั้นจงหนุนใจซึ่งกันและกันและจงสร้างกันขึ้นอย่างที่ท่านทำอยู่แล้วนั้น พี่น้องยุคนี้เนี่ยเราจะเห็นผู้คนเนี่ยใช้คำพูดทำร้ายกัน ผู้คนนั้นโหดร้ายมากขึ้นนะมีการทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับคริสเตียนนะพระเจ้าทรงเรียกให้เราเป็นนักก่อสร้างมากกว่าเป็นคนที่ชอบทำลาย เราเสริมสร้างผู้อื่นเราเสริมสร้างตัวเองเพราะว่าเราได้รับการเสริมสร้างที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็ต้องมีบุคลิกเป็นผู้ที่ชอบเสริมสร้างผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องเรารู้ว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่อยากจะสร้างคนอื่นนะคะผู้คนนั้นเห็นแก่ตัวแล้วจะเอาตัวเองเป็นหลักเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ไม่ชอบแบ่งปันไม่ชอบให้คนอื่นได้ดีกว่าไม่ชอบที่จะเสริมสร้างผู้อื่นพี่น้องแต่พระเจ้าไม่ได้เรียกให้เรามาเป็นเหมือนคนในโลกแต่พระเจ้าทรงเรียกให้เราเป็นตัวแทนของสวรรค์ในการที่จะให้ชีวิตของเรานั้นแตกต่างแล้วก็สำแดงความรักความห่วงใยที่แตกต่างกับคนอื่นนะคะเวลาที่เราเจอคนที่ผิดหวังหรือมีปัญหามันอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าความเขาเรียกว่าภาษาโลกคือความโง่ของตัวเองนะคะ แต่แทนที่เราจะกดดันนะเราก็ต้องพูดให้กำลังใจกับคนเหล่านั้นเพราะว่าการกดดันยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายนะแต่เราพูดเสริมสร้างให้เขาลุกขึ้นมาแล้วก็แก้ไขกลับใจใหม่สิ่งนั้นจะดีกว่านะคะ เวลาที่ปกติคนเห็นคนทำผิดพลาดเนี่ยจะยิ่งโดนซ้ำถูกซ้ำเติมนะแต่เราต้องเป็นคนที่ช่วยและให้พวกเขานั้นลุกขึ้นมาได้ใหม่นะคะถ้าเราเป็นคนที่ติดโซเชียลมีเดียเราก็ต้องใช้แพลตฟอร์มนี้นะคะในการที่จะ แชร์ความหวังแล้วก็ให้กำลังใจให้ความรักนะกับคนอื่นแทนที่จะหว่านความเกลียดชังหรือความแตกร้าวนะให้เราใช้ในโลกนี้ไม่ได้ห้ามเลยนะว่าเราใช้โซเชียลมีเดียไม่ได้เราดูไม่ได้การที่เราจะดูโซเชียลมีเดียเราก็ต้องเลือกดูว่า เป็นสิ่งที่ให้ความหวังกับเรานะคะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรานั้นจิตตกหรือรู้สึกแย่สิ่งนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่เสริมสร้างทำอะไรก็ได้พี่น้องแต่ให้เสริมสร้างเราและเราเสริมสร้างผู้อื่นนะนั่นคือสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้น พี่น้องเราต้องคิดใคร่ครวญแล้วก็ฉลาดนะในโลกนี้เราอยู่ในโลกที่มีการล่อลวงสูงมาก เราจะต้องมีจุดยืนนะที่เราจะไม่เปลี่ยนตัวเองไปตามกระแสของโลกแต่เราจะต้องยืนหยัดในความจริงของพระเจ้าเราจะต้องยืนหยัดในความรักของพระเจ้าและที่สำคัญเราจะต้องยืนหยัดตามพระวจนะของพระเจ้าในขณะที่โลกนี้เนี่ยมีข้อมูลข่าวสารปลอมมากมายมีเรื่องที่ล่อลวงอะไรมากมายพี่น้องบางครั้งเรางงไปหมดเลยนะว่าแล้วอะไรมันคือสิ่งที่ถูกแล้วอะไรมันคือสิ่งที่ผิด พี่น้องคำตอบเดียวคืออยู่ในพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้านั้นช่วยให้เรานั้นวางรากฐานที่เข้มแข็งนะแล้วเวลาที่เราเจออะไรที่มันไม่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าที่เรารู้สึกว่า มันใช่หรือเปล่า ให้เราย้อนกลับมาดูนะพระวจนะของพระเจ้าจะช่วยยึดเราไว้ในความจริงนะที่เราจะไม่ถูกพัดไปกับกระแสโลก แต่เราจะอยู่ในความจริงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นของโลก เราเป็นของพระเจ้าเราอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานนะเพราะว่าพระเจ้าจะกลับมารับเราเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เรารอคอยนะเราก็ต้องสร้างชีวิตที่มั่นคงอย่าหลงหายไปจากทางของพระเจ้าให้เราใช้ชีวิตอย่างมั่นคงสัตย์ซื่อและเชื่อฟังพระเจ้าจนกว่าที่พระเยซูจะกลับมารับเรานะ ให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกัน พระบิดาที่รักคะลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่ความรักของพระองค์นั้นอยู่ในชีวิตของลูกหลั่งไหลอยู่ในอนูอยู่ในสายเลือดของลูกพระองค์เจ้าคะลูกอธิษฐานให้ความรักของพระองค์นั้นแสดงออกมาผ่านชีวิตของลูกพระเจ้าและช่วยให้ลูกนั้นเป็นคนที่เสริมสร้างผู้อื่นให้ลูกเป็นคนที่มีถ้อยคำในการที่จะหนุนจิตชูใจผู้อื่นพระเจ้าช่วยลูกที่ลูกจะไม่มีวิญญาณของการซ้ำเติมไม่มีวิญญาณของพวกที่ชอบตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ไม่มีวิญญาณของโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะแต่ให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือพระวิญญาณแห่งการหนุนใจพระวิญญาณที่เสริมสร้างพระวิญญาณแห่งความรักพระเจ้า และเมื่อเราเป็นเหมือนพระองค์นั้นพระเจ้าสิ่งนี้จะสะท้อนถึงพระเจ้าผ่านชีวิตของเราพระเจ้าปกป้องเราให้พ้นจากวิญญาณของโลกอย่าให้เรานั้นหลงหรือถลำไปกับวิญญาณของโลกอย่าให้เราเป็นเหมือนคนในโลกนี้ที่หว่านความเกลียดชังหว่านการซ้ำเติมหรือความแตกแยกพระเจ้าแต่ขอให้เรานั้น เป็นเหมือนพระเจ้าและเป็นคนของสวรรค์พระเจ้าที่จะสำแดงชีวิตที่แตกต่างและสำแดงความดีของพระเจ้าและความรักต่อผู้อื่นพระองค์เจ้าค่ะให้เราไวต่อเสียงของพระองค์และขอพระองค์นั้นควบคุมอยู่เหนือความคิดและความรู้สึกของเราอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าให้เราตอบสนองเนื้อหนังพระเจ้าแต่ให้เรานั้นตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และที่จะทำตามพระประสงค์และทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกอย่างพระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ